สวัสดีครับพี่ๆวันนี้น้องเอาเหรียญ ตลาดไทร ปี 22ครับเป็นพระปีลึกของหลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมกัน ช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีตัวมากนะครับมาชี้จุดเก๊แท้กันเพราะว่ารุ่นนี้มีทั้งเก๊มีทั้งพิมพ์ที่ไม่เล่นครับ พิมพ์หลักๆเลยที่เราต้องดูครับคือไม่มีเม็ดตา นะครับพี่ๆถ้ามีเม็ดตาไม่เล่นครับตัดได้เลย พิมพ์นี้เราจะเล่นพิมพ์ที่ไม่มีเม็ดตาเท่านั้น และอีกพิมพ์หนึ่งครับที่ไม่เล่นก็คือณบุมครับ บริเวณนอนเนนครับด้านบนคำว่าคูณครับพี่ๆนอนเนนจะมีรอยบุ่มลงไปอันนั้นเราไม่เล่นนะฮะ เหรียญนี้เป็นบล็อกคูณขีดนะครับพี่ๆนี่บริเวณสระอูครับจะมีรอยขีด ยาวไปเลย เรามาดูครับจุดแรกครับที่เราต้องสังเกตเหรียญแท้นะครับพี่ๆ เราส่องเข้าไปที่หูเหรียญด้านหน้าครับ หูเหรียญด้านหน้าครับจะเป็นร่องลึกเข้าไปนะครับพี่ๆเหมือนงอแล้วเป็นแอ่งกระทะตัวหนอนอ้วนพีนะครับ นี่ มองได้ชัดเจนเลย จุดต่อไปครับพี่ๆบริเวณพื้นเหรียญครับ พื้นเหรียญของตลาดไทรรุ่นนี้ครับจะเป็นเส้นขนแมวเยอะมากๆครับพี่ๆวิ่งทั่วเหรียญเลย นี่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เนาะไม่ต้องส่องกล้องก็เจอ ถ้าเจอเส้นขนแมวเปอร์เซ็นต์แท้สูงมากครับของเหรียญรุ่นนี้เนาะ จุดต่อไปครับพี่ๆเราพลิกมาด้านหลัง ด้านหลังบริเวณหูเหรียญเหมือนเดิม เนาะส่องเข้าไปเลย หูเหรียญของรุ่นนี้ครับจะมีเนื้อเกินอยู่ข้างในครับพี่ๆ เนาะเป็นรอยจากการปั๊มนะครับ เปอร์เซ็นต์แท้สูงมากถ้ามีแบบนี้ อีกจุดหนึ่งครับตัวหนอนครับด้านซ้ายครับจะมีเนื้ออยู่ข้างในเล็กๆนิดนึงครับเป็นติ่ง นิดเดียวฮะถ้ามีแท้ทันทีฮะ และอีกจุดหนึ่งครับพี่ๆจะเป็นเส้นบังคับที่เกินออกมาจากขอบเหรียญด้านในฮะตรงนี้เลย ด้านหลังครับตัวยันค่อนข้างคมชัดเนาะมีเส้นขนแมวเหมือนด้านหน้าเลย ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีนะครับสามารถส่งมาให้น้องได้น้องรับเช่านะครับพี่ๆส่งมาทั้งใน LINE หรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ